เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับ reward Telegram ก่อนในเลยคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับมีมใน Telegram นะเพื่อนๆที่เป็นกระแสในตอนนี้ ก็สำหรับตัวของ Dog Reward นะครับก็ตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของในไทย แล้วก็ในตัวของต่างประเทศนะ ส่วนตัวของผมก็เห็นตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัวของ Dog เนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เพื่อนๆนะครับ ใครที่เป็นคนเก่าๆนะครับ ใช้ตัวของ Telegram เพื่อนๆก็สามารถรับ reward นี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครเป็น ID ใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้นะ ก็เงื่อนไขนะครับง่ายๆเลยเพื่อนๆกดลิงก์ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้ามาอยู่ในหน้าตัวของ Dogs นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วเรากด Open ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีในเรื่องของการเช็คนะครับในเรื่องของรหัสนี้ว่ามีอายุเท่าไหร่ ตัวของผมนะครับอายุของ Telegram เนี่ย4 ปีนะครับก็เลยทำให้ตัวของผมได้ reward มานะครับ 3,075 นะ แต่ถ้าใครมีมากกว่านี้เพื่อนๆก็อาจจะได้เยอะก็ได้นะครับ ในเรื่องของตัว Dog เนี่ยนะครับมาแจกเป็น reward นะครับแต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการหารหรือเปล่านะ แล้วก็มีราคาเหรียญคร่าวๆออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเช็คในเรื่องของตัวราคาเหรียญด้วย ก็สำหรับถ้ามันไม่หารเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะดูในเรื่องของตัว dashboard แล้วนะครับ ดูดิเพื่อนๆเห็นป่ะบางคนแบบมีเยอะมากนะครับ ในเรื่องของการถอนเนี่ยเราต้องเพิ่มมันจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการถอนออกมา อันนี้เราติดตามก็ได้ ใครที่เป็นยุคบุกเบิกนะครับสำหรับตัวของไม่ว่าจะเกม NFT ในสมัยก่อนนะผมว่าทุกคนน่าจะผ่าน Telegram มาเยอะแล้วนะครับ Telegram สมัยก่อนกับตอนที่ผมใช้ตอนนี้คือ Telegram เดียวกันเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่ามันใช้เบอร์เดิม <laughs> ผมใช้เบอร์สมัครนะครับมันเลยเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย คือต้องใช้เบอร์นี้แล้วนะครับมันเลยทำให้ ผมได้รับ reward อยู่ที่ 3,775 ถ้าเพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูนะครับโอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับก็กดลิงก์ข้างล่างนะเพื่อนๆนะอย่าไปเจอลิงก์แปลกๆนะครับตอนนี้ผมก็ต้องให้เพื่อนระวังในเรื่องของตัวTelegram กันด้วยนะลิงก์แปลกๆเยอะมากนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเช็คราคาเหรียญกันเลย ราคาเหรียญผมดูในตัวของ XT นะครับก็อันนี้อ้างอิงราคาตอนที่ผม อัดคลิปอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่เหรียญของมันหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่แหละเท่าที่ผมดูนะครับอันนี้ก็ลองกดเข้าไปดู มันจริงๆมันจะมีข้อมูลให้อ่านนะเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่มีข้อมูลนะครับมีเว็บไซต์ไหมไม่มี <laughs> มีแต่เหรียญเข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกราฟก่อนนะครับก็ราคาเปิดนะครับอยู่ที่0.1 นะครับ 0.01 นะเราก็ขึ้นไปแตะ 0.04 นะครับตอนนี้คือ 0.003 ผมให้คิดเป็นแบบนี้แล้วกัน 0.03 นะครับเรายังไม่หารกับ reward ที่ออกมานะผมว่ามันต้องมีหารแหละเพื่อนๆนะครับถ้าไม่หารนี่อาจจะแตกพ่ายนะ3075นะครับหารนะครับคูณนะครับอันนี้เดี๋ยวเราคูณนะแบบไม่หารก่อน4นะครับก็จะเป็นทั้งหมด123 ดอลนะครับคูณ36ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 128 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่การคาดเดาละกันนะเพื่อนๆนะ ก็รอตัวของใน Telegram มันถอนได้นะครับ แล้วก็รอราคา รอให้เราถอนเข้ามาขายเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากนะ ก็ฝากไว้หน่อยละกันนะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดในเรื่องของตัวมีมนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับผมลืมพูดตรงนี้ไปนะ อายุบัญชีการใช้งานของคุณนะครับ ยิ่งบัญชี Telegram ของคุณเก่าเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสได้รับตัวของ Reward นะครับ หรือรางวัลมากขึ้นความพร้อมใช้งานของ Telegram นะครับ Premium ผู้ที่สมัครตัวนี้จะได้สิทธิประโยชน์ของโทเค็นที่มากขึ้นนะครับ ผม เหมือนจะสมัครนะในตอนก่อนๆหน้า แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อแล้ว แล้วก็สถานะ OC นะครับ ก็คือบ่งบอกว่าผู้ใช้ Telegram มานานแล้วจริง ก็คือตอนที่ผมบอกมันจะเช็คนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าพลาดแล้วกันนะ ก็สำหรับตัวของ Dog นะครับ Dog ที่ไม่ใช่ E อ่ะนะครับ อันนั้นเป็น Dogecoin ใช่ปะถ้าออกเสียงนะครับ แต่นี่คือเป็น Dog นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าราคามันจะอยู่ในราคานี้นะครับ แล้วก็เราถอนออกมาแล้วก็ได้ขายแล้วก็ได้เป็นเงินมา ก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่เป็นคนเก่าๆใหม่ๆ ก็อย่าพลาดละกันนะครับ งัด Telegram อันเก่าๆ ที่เพื่อนๆเคยอยู่ยุคสมัยยาน สมัยรถ สมัยเครื่องบินออกมานะครับ อย่างน้อยก็ได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า